สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ เราก็ถึงหอที่จีนนะคะ เป็นวันที่สองนะคะ คือเมื่อวานมาก็คือนอนหลับอย่างเดียวเลย วันนี้ก็จะออกไปข้างนอกนะคะ แล้วก็จะมาทำวิดีโอสั้นๆว่าวันนี้เราไปทำอะไรบ้างค่ะไปเลย นี่นะคะ แวะกินข้าวที่เสี่ยวเหมยนะคะ เราก็กำลังเดินไปธนาคารกันนะคะ ธนาคารก็คืออันนั้น มาเดินห้าง อยู่กันที่ฮงโกะนะคะ แต่ว่าทีนี้ยังไม่ได้ทำธนาคารเลย แล้วเขาบอกให้ไปประมาณบ่ายสองครึ่ง แล้วทีนี้ตอนนี้ก็ยังไม่บ่ายโมงเลย ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวจะกลับหอก่อน แล้วทีนี้ก็ค่อย ออกไปธนาคารอีกรอบนะคะ ได้เดี๋ยวไปเจอกันที่หอดีกว่า เมื่อกี้นะคะ ก็ไปซื้อของที่ซูเปอร์มาร์เก็ตมา ได้ของมานี่ แล้วก็ไปซื้อพวกพวกไข่พวกผักมาเผื่อแบบว่าตอนเช้าทำอะไรกินนิดหน่อย อันนี้จะเป็นตลาดหลังมอนะคะ แบบเป็นตลาดเล็กๆขายผลไม้ขายอะไรเล็กๆน้อยๆ แล้วก็แบบมีร้านแบบ นี้ขายอยู่ อยู่ข้างหลังมอเลยอยู่ตรงไทผิงเฉียวเนี่ย เดี๋ยวเราก็จะไป ซื้อผลไม้กันนะคะ ตอนนี้เราเดินกลับมอไงเพราะเดี๋ยวเราจะไปเอาพัสดุ อันนี้ก็เป็นวันเหวียนเซียวเจีย คนเขาก็ เอาบัวลอยมาวางขายอะไรแบบนี้ เข้ามาเอาไข่ตีกัน แล้วก็กำลังหา ตอนนี้นะคะเราไปเอาพัสดุมาเต็มเลย
ก็คือที่เนี่ยที่จีนมันจะเป็นแบบว่าสั่งพัสดุมันก็ต้องไปอยู่รวมในที่ที่หนึ่งที่เขาจะเอาพัสดุมาส่ง แล้วทีนี้เราค่อยไปคีย์รหัสเพื่อรับพัสดุมานะคะ ตอนนี้เรากำลังเดินกลับหอ ก็อากาศก็คือเย็นแล้วก็เงียบๆมาก เพราะว่าเหมือนยังไม่เปิดเทอมคนจีนก็คือ ยังไม่ได้ทยอยกลับมาหมดก็แค่เริ่มทยอยกลับมา
เริ่มทยอยแล้ว นี่นะคะเราก็มาเช่าชื่อ ในมหาวิทยาลัยนะคะ อันนี้คือเปลี่ยนไปเยอะมากแบบเดือนนึงคือแบบ เปลี่ยนไปเลยขนาดนี้ ของก็คือแบบ move มาอยู่แบบตรงนี้ตรงเดียวละ เราก็หาไม่เจอหน่อยเพราะว่าเขาเคลียร์ของไปเยอะมาก ปกติคือมันจะอยู่นู่นเลยตรงที่ปิดไฟข้างหลังดำๆนู่นน่ะ นี่บัวลอยที่ข้างล่างหอเขาทำแจก
泰国有，在泰国也有。